คิดยังไงกับการที่ผู้ชายเริ่มหันมาดูแลตัวเองเข้าคลินิกดูแลผิว
อ่าฮะ
คิดยังไงบ้าง
ผมรู้สึกว่าสมัยนี้มันคืออะไรที่สำคัญมากๆทุกคนทำได้
อืม
มันคือการดูแลตัวเองแล้วผมรู้สึกว่า
อืม
ถ้าเราทำอะไรแล้วเรารู้สึกว่าเรามั่นใจขึ้นมีความสุขขึ้นแล้วแบบชอบครับแล้วเป็นอะไรที่เราทำได้สม่ำเสมอคือมันเป็นอะไรที่ผมสนับสนุนมาก
ในมุมมองของเทศ Healthspan คืออะไรคะ
ๆผมก็เลยมีคอนเซปต์ใหม่ขึ้นมาก็คือแบบ Beauty Healthspam ก็คือวิธีที่ปลอดภัยวิธีที่ยั่งยืนสำหรับการดูแลผิวด้วยการดูแลในคอนเซปต์ของ Beauty Healthspam ก็คือตอนนี้อยากจะแนะนำเป็น Product ของ Filler ของ Belotero ซึ่ง Product เนี้ยมันคือ Product ที่อยู่กับเรามาประมาณแบบมากกว่า 20 ปี ผมก็เลยมั่นใจว่ามันเป็น Product ที่ปลอดภัยเรารู้ว่ามันสร้างความมั่นใจให้กับคนที่ใช้ มันก็เป็นวิธีหนึ่งที่สามารถดูแลผิวของเราเป็นระยะยาวได้อย่างดีครับผม
Prime Cast with ปันปันค่ะ